ทุกคนสวัสดีครับ Good Morning จ้า Le PARC นะฮะ นะครับ Le PARC โรงแรมน่ารักมากดูสิ วันนี้เราลงมาสายฮะคนก็กินข้าวกันหมดแล้ว นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือต้นปีกกาสะลอง นะครับเป็น ต้นไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกเราเฉลยไปหรือยังอะว่าทำไมรถเมล์ที่เป็นรถบัสอะฮะรถสองแถวแอร์ของจังหวัด พิษณุโลกเมืองสองแควถึงเป็นสีม่วงยังไม่เฉลยใช่ไหมทำไมเขาถึงใช้สีม่วง โรงแรมเลอปาร์คนะฮะก็เพราะว่าธงสัญลักษณ์จังหวัดประจำจังหวัดสีอะจะเป็นสีม่วงไงฮะทุกคน เขาก็เลยใช้สีม่วงหรือเปล่าเขาก็เลยใช้รถสองแถวแอร์เนี่ย นะฮะเป็น สีของรถ เป็นสีม่วง ต้องพูดอย่างนั้นนี่ฮะอาหารเช้า ตอนเช้าๆนะฮะ เรามาสายคนเขาก็ทานกันไปแล้ว นะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศร่มรื่น เรามากินในนี้ไหม นี่ครับอาหารเช้า เราแอบมานั่งตรงนี้ฮะทุกคน แอบมานั่งตรงนี้ นี่จ้าบรรยากาศเช้าๆนะครับทุกคน
ยาก ว่ากินที่อื่น หรือถึง
แกงพะแนงอร่อยมาก
เอาจากก่อนว่า
แกงพะแนงนะฮะ
ยันก็คือไปบนไป
เดี๋ยวจะไปวัดช้างดีไหมฮะ วัดช้างวัดโคก โคกช้างนะครับทุกคน แล้วก็มีพระพิฆเนศมีไอ้ไข่ที่เขาบอกว่าถูกหวยทั้งหมู่บ้านศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยห่างจากตรงนี้ไปประมาณ600-700 เมตรเอง เดินออกไปนะฮะถึงเจอถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวขวา
จนในรูป
ก็จะเห็นพระพิฆเนศสีชมพูองค์ใหญ่เลยทุกคนแล้วก็พระพุทธ หลวงพ่อทันใจด้วยนะ
ว่า อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ในม้วน
อร่อยมาก
13สุโขทัยเตรียมขึ้นเลย
ใครมาพิษณุโลกอ่ะต้องนึกถึงทุ่งแสลงหลวงนะสวยมากเป็นทุ่งหญ้าสะวันนา ภูหินร่องกล้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการแก่งโสภานี่ก็ได้ชื่อว่า เป็นไนแองการาเมืองไทยเหมือนกันนะน้ำตกแก่งโสภาเนี่ย อืม เจอแมวน่ารักนะทุกคน อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
7 เดือนค่ะเพศผู้ชื่อแซลมอน
อืม เพศผู้ ต้องทำหมันไหม
ทำค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้แบบว่าจะเอาเขาไปผสมพันธุ์
อืมน่ารักจังเลย
<laughs>
น่ารักมากน่ารักจังเลยอันนี้เวลาเรานอนกอดมันอุ่นดีเนาะตัวแบบเนี้ย
แซลมอน ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆเขาขนฟูยาวแต่ว่าหนูเพิ่งพาไปตัดขนมา
อืม อ๋อ
เพราะว่า
เออ
เดี๋ยวเขาร้อน
อืม แล้วหนูมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากปทุมค่ะ
ปทุมธานี
ใช่ค่ะ
อืมน้องมาจากปทุมมาเที่ยวไปเที่ยวไหนที่นี่มาบ้างแล้วลูก
หนูเพิ่งไปไหว้พระมาเมื่อวานค่ะ
พระพุทธชินราชหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้มีวัดช้างหนูไม่ไปหรอกพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์มากไอ้ข่งไอ้ไข่เนี่ย600 เมตรเอง
ชื่อวัดช้างเหรอคะ
วัด วัดโคกช้างวัดเทพกุญชรเลยนี่ไงออกไปตรงถนนใหญ่เลี้ยวขวาอีกนิดเดียว เข้าไป 100 เมตร200
อ๋อ
เมตรเองริมถนนก็มองเห็นพระพิฆเนศแล้วก็หลวงพ่อทันใจอ่ะลูก
อืม
ศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยพี่ว่าจะไปเหมือนกันมาพักที่นี่ต้อง มีโอกาสไปเนี่ยหาบรรยากาศตอนเช้าๆทุกคน
ได้แล้วหนูแวะเพราะว่าหนูเมื่อวานหนูมาเย็นแล้ว
ควร ใช่ควรไปลูกเพราะว่าบางทีเรานึกแต่ถึงวัดใหญ่ไงจะเข้าไปตร่งนี้ที่วัดสำคัญเหมือนกัน
ใช ค่ะ หนูเมื่อวานมาถึงเย็นก็
นะฮะ